จำยังจำทางได้ยัง ฮะ จำทางได้ยัง
เม็ดมันร่วงหมดแล้วเก็บมาใหม่เลย
ขับตรงไป เข้าเลนกลางนะ เดี๋ยวจะออกแล้ว นี่ ทางจะไปเจเอกเจโตเขาเอกเจโตเขาเอก
ขับรถเช้าอ่ะขับอย่างเงี้ยคานอ่ะโอ้ ตายเถอะ
นั่น ไปเรื่อยๆ ต้องไปจี้ตรงจี้โตดเขา รถเราไม่แรง
ออกทางไหน
ยังไม่ออก โน่นไม่ออกโน่นโน่น ถึงแล้วจะบอก